อาจารย์เจนขอนำเสนอ เหรียญหยกดำเรียกทรัพย์ หยกดำสัญลักษณ์ของความมั่งมี กระตุ้นการเงิน ค้าขายทำธุรกิจสุดปัง พลิกฟื้นวิกฤตทางการเงิน หนุนนำโชคลาภ ปลดหนี้และล้างบางหนี้สิน หยกดำมีพลังพิเศษในการป้องกันภัย จากสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น เหรียญหยกดำเรียกทรัพย์ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 5-6 เซนติเมตร ผ่านพิธีครบทั้ง 5 ธาตุ มาพร้อมเคล็ดลับ ที่จะทำให้คุณนั้นรวยสุดๆ หากคุณพร้อมครอบครองเหรียญหยกดำเรียกทรัพย์ ติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ศาสตร์ฮวงจุ้ย และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาเปิดเผยเคล็ดลับ 6 ราศีที่เสี่ยงอะไรก็รวย มีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน ในช่วงวันที่ 16 กันยายน 2565 จะมีราศีใดกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยค่ะ 6 ราศีที่เสี่ยงอะไรก็รวย มีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน ในงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 ราศีแรก คือชาวราศีสิงห์ หรือผู้ที่มีลัคนาราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 15 กันยายน ชาวราศีสิงห์นะคะ ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของการเงินและโชคลาภ คุณนั้นจะมีโอกาสได้เงินก้อนค่ะ เงินก้อนที่คุณได้มาจากนะคะ ในเรื่องของการทำงาน เงินก้อนนะคะที่คุณเนี่ยได้มานะคะจากโชคลาภค่ะ และต้องบอกเลยโชคลาภของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้จะมาจากอารมณ์ของคุณก็ดี จะมาจากลางสังหรณ์ของคุณก็ดี เป็นโชคลาภที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะ ดังนั้นชาวราศีสิงห์ดวงกำลังเปิดแล้ว ควบคุมรายจ่ายให้ดี อย่าใช้จ่ายตามอารมณ์ หรืออย่าสปอยตัวเองมาก ระวังนะคะ การเงินอาจจะติดขัดในอนาคต แต่ถ้าพูดถึงช่วงนี้จนถึงวันที่ 16 กันยายน การเงินไหลลื่นคล่องตัวดีค่ะ มีเกณฑ์นะคะที่จะได้เงินจากลางสังหรณ์และที่สำคัญได้เงินที่คุณนั้นคาดไม่ถึง ดังนั้นนะคะ หากชาวราศีสิงห์มีการวางแผนเรื่องการเงินอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้จ่าย หรือแม้กระทั่งการที่จะบริหารจัดการในเรื่องของการเสี่ยง อย่าเสี่ยงมากจนเกินไปนัก เพราะว่าถ้าคุณมีดวงอยู่แล้วเสี่ยงเท่าไหร่ก็มีเกณฑ์ค่ะ อยากให้ชาวราศีสิงห์ทำบุญเพิ่มค่ะ โดยเฉพาะนะคะทำบุญเกี่ยวกับไฟ การเติมน้ำมันตะเกียง การถวายธูปถวายเทียนจะดีค่ะ ราศีที่2ที่จะเสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน ในช่วงวันที่ 16 กันยายน 2565 นั่นก็คือชาวราศีธนู หรือผู้ที่มีลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคม ชาวราศีธนูต้องพูดเลยนะคะว่าการเงินเนี่ยจะมีโอกาสได้เงินค่ะใครที่คาดหวังเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อเจรจากับสถาบันทางการเงิน การไปขอความช่วยเหลือนะคะ จากคนรอบข้าง การรอเงินก้อนนะคะ จากการทำงาน คุณมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้รับสมหวังตามที่คุณนั้นต้องการค่ะ แต่นะคะ ชาวราศีธนูเนี่ย ในช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ อยากให้ลองไปเรียนค่ะ อะไรก็ตามที่จะพัฒนาความสามารถเพื่อมาต่อยอดในเรื่องของการเงิน ต่อยอดในเรื่องของการทำมาหากิน แล้วดวงคุณนั้นจะขึ้น และสิ่งที่คุณเนี่ยลงทุนไปในช่วงนี้ จะนะคะผลิดอกออกผลให้ได้เป็นเงินก้อนในอนาคตค่ะ เมื่อพูดถึงเรื่องโชคลาภ ชาวราศีธนูในช่วงนี้ จะมีเกณฑ์นะคะที่จะมีเพศหญิง หรือคนมีอายุมาอุปถัมภ์ ดังนั้นการเสี่ยงนะคะ ค่อยๆเสี่ยงไปและนะคะพยายามเกาะติดกับเพศหญิงหรือคนมีอายุไว้ คุณก็จะได้เจอโชคลาภค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ อยากให้ทำบุญสักนิดหนึ่ง โดยเฉพาะการทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิ การทำบุญบริจาคนะคะ สิ่งของเก่าๆที่เราไม่ใช้แล้วจะดีมากๆค่ะ ราศีที่3นะคะ ที่จะเสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน ในช่วงวันที่ 16 กันยายน 2565 นั่นก็คือชาวราศีกัน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกัน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคม ชาวราศีกันนะคะ ต้องบอกเลยว่าการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนกันยายน แต่ว่านะคะ การเงินของคุณเนี่ยเราเห็นแล้วล่ะว่าเราจะมีเงินเข้าเท่าไหร่ แต่อาจจะยังหยิบจับไม่ได้เป็นตัวเงิน ดังนั้นมันเลยเป็นการนะคะ มโนอยู่ในอากาศ แต่เดี๋ยวพอหลังจากวันที่ 5 วันที่ 6 กันยายนเป็นต้นไป การเงินทุกอย่างจะชัดเจนมากขึ้น โชคลาภที่คุณหวังก็จะชัดเจน โดยเฉพาะโชคลาภที่เกี่ยวกับความฝัน โชคลาภที่เกี่ยวกับเพศชาย โชคลาภนะคะ ที่เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับที่ดิน เกี่ยวกับรถนะคะ ดังนั้นสามารถเล่นเลขเหล่านั้นได้เลย เพราะว่านะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชค เพื่อเอาไปใช้จ่ายนะคะ เอาไปปลดหนี้ เอาไปช่วยเหลือนะคะ สิ่งที่มันอาจจะติดขัดนะคะ ในชีวิตของคุณก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆ ดังนั้นนะคะ อยากให้ชาวราศีกันเนี่ยเน้นการทำบุญค่ะ โดยเฉพาะการทำบุญลงศพ ผ้าขาวห่อศพนะคะ หรือการทำบุญนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคนที่เสียชีวิตไปแล้วจะดีมากๆค่ะ ราศีที่4นะคะ ที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่ 16 กันยายน 2565 คือชาวราศีพิจิก หรือผู้ที่มีลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ชาวราศีพิจิกนะคะ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้มีรายรับนะคะ มีเงินเข้าให้คุณรู้สึกว่าโอ๊ยกระชุ่มกระชวยเหลือเกิน แต่ใครนะคะที่มีการวางแผนใช้เงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ต้องระวังสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าสมมติว่าคุณตั้งใจจะใช้เท่านี้ มันอาจจะมีงบที่บานปลายออกไปนั่นเอง ก็ต้องเซฟเงินสักนิดหนึ่งนะคะ แต่เมื่อพูดถึงในเรื่องของโชคลาภ น่าอิจฉาที่สุดค่ะ เพราะชาวราศีพิจิกเนี่ยคิดเลขอะไรเนี่ยมันก็จะชัดเจนไปหมดนะคะ ดูเหมือนแบบเราเห็นเลขอะไรบ่อยๆ เลขนั้นก็จะเป็นเลขที่ทำให้คุณเนี่ยเขาเรียกว่ามีโชค ดังนั้นชาวราศีพิจิกไม่ต้องกังวล เลขอยู่ในมือคุณอยู่แล้ว แต่เพียงแต่คุณต้องเชื่อในตัวคุณเอง และที่สำคัญอย่าหวั่นไหวนะคะ บางคนเนี่ยเวลาจะไปเสี่ยงโชคเนี่ยพอเดินออกไปปุ๊บนะคะ คนขายลอตเตอรี่บอกเอ้ย เอาเลขนี้ไหม เอาเลขนั้นไหม คุณก็รู้สึกว่าเราก็นะคะ รู้สึกว่าไม่มั่นใจละ ก็เปลี่ยนเลขไปเปลี่ยนเลขมา และอีกหนึ่งเคล็ดลับของชาวราศีพิจิกคือถ้าจะเสี่ยงโชคให้เสี่ยงโชคกับเพศตรงข้ามดีที่สุด และการทำบุญเพื่อกระตุ้นนะคะ ดวงในเรื่องของการเงินและโชคลาภของชาวราศีพิจิก ให้ชาวราศีพิจิกทำบุญเกี่ยวข้องกับคนยากจนยากไร้ค่ะ ราศีที่ 5 ที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน ในช่วงวันที่ 16 กันยายน 2565 คือชาวราศีมังกรค่ะ หรือผู้ที่มีลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าอยากได้เงินต้องไปอธิษฐาน ถ้าอยากได้เงินเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะการที่เราเนี่ยอยากได้เงินจากใครก็ตามที่โหแบบ พูดคุยยากเหลือเกินในเรื่องของการเงินนะคะ ก็อยากให้ชาวราศีมังกรเนี่ยนะคะ ไปสวดมนต์ไหว้พระ ไปอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้เงินที่ต้องการนะคะ แล้วบอกได้เลยว่าการเงินเนี่ยของชาวราศีมังกรในช่วงเนี้ย นะคะก็จะค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยเข้าไว้คือมันอาจจะไม่ได้มาตุ้มเดียวหรอกนะคะเงินที่เราต้องการก็อาจจะมาทีละเล็กทีละน้อยก็ค่อยผสมผสานกันไปนะคะและสำหรับในเรื่องของโชคลาภต้องบอกเลยว่าชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะคะเลขเบอร์มือถือของคุณเลขสมุดบัญชีธนาคารของคุณเลขรหัส ATM ของคุณเนี่ยมาแรงจริงๆดังนั้นลองเสี่ยงกันดูนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภที่คาดไม่ถึงและอยากให้ชาวราศีมังกรเนี่ยนะคะเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจฝันร้ายเนี่ยก็ให้ทำบุญ โดยเฉพาะนะคะการทำบุญระลึกถึงบรรพบุรุษค่ะการทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านการทำบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะหรือการไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือก็จะช่วยให้การเงินและโชคลาภของชาวราศีมังกรดีขึ้นค่ะ ราศีสุดท้ายนะคะราศีที่6ที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่16กันยายน 2565 คือชาวราศีมีนหรือผู้ที่มีลัคนาราศีมีนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16มีนาคมถึง15เมษายนค่ะชาวราศีมีนต้องบอกเลยนะที่ผ่านมาเป็นคนดื้อนะ เป็นคนดื้อเป็นคนไม่ค่อยฟังอะค่ะเวลาเรามีอะไรแล้วก็อยากจะได้ใช้ของดีๆนะคะซื้อของแพงๆแต่พอเงินติดขัดนะคะมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ย รู้สึกนะคะไม่ค่อยแบบเหมือนกับว่าไม่ค่อยสะดวกใจในเรื่องของการเงินมันก็มีแรงกดดันนะเนาะดังนั้นเงินก้อนเนี่ยมีเกณฑ์ค่ะถามว่าได้เงินจากไหนได้เงินนะคะจากคนรอบข้างจากคนในครอบครัวจากทรัพย์สมบัติจากพินัยกรรมอะไรต่างๆและที่สำคัญไม่ได้แค่เงินอย่างเดียวอาจจะได้ในเรื่องของโชคลาภโชคลาภมาจากไหนโชคลาภมาจากการเสี่ยงค่ะเสี่ยงจากเลขนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับเลขจากเพศตรงข้ามคุณนะคะอาจจะเป็นแบบ เบอร์นะคะมือถือของแฟนเราก็ได้หรืออาจจะเป็น เลขที่บ้านวันเดือนปีเกิดของแฟนก็ได้นะคะและที่สำคัญเวลาเสี่ยงโชคเนี่ยก็ให้เสี่ยงโชคกับเพศตรงข้ามจะดีมากๆและที่สำคัญต้องบอกเลยนะคะใครที่เดือดร้อนเรื่องการเงินอยู่แล้วคุณอยู่ในราศีมีนคุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะและทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่ชาวราศีมีนคิดนะคะอย่างไรก็ดีเปิดใจนะคะแล้วก็ยอมรับบางคนบอกว่าเอ้ยเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเงินแต่บางคนที่เป็นชาวราศีมีนไม่ยอมรับเนี่ยเอ้ยฉันไหวฉันไหวฉันไหวอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายนะคะถ้ามันหนักอึ้งเกินไปก็ไม่สามารถที่จะมีใครช่วยคุณได้นะคะและสำหรับการทำบุญก็เน้นการทำบุญโรงพยาบาลแล้วก็คนป่วยค่ะ และนี่ก็คือ 6 ราศีนะคะ ที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน ในช่วงวันที่ 16 กันยายน 2565 อีก 6 ราศีที่เหลือสามารถที่จะไปนะคะ ดูคลิปนะคะก่อนหน้านี้ค่ะในคลิปรหัสเลขรหัสรวยของชาว 12 ราศีเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในเรื่องของการเสี่ยงโชค ในงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 ขอให้ทุกท่านนั้นนะคะมีสติและโชคดี มีโชคลาภค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ อาจารย์เจนขอนำเสนอกระเป๋าสตางค์ดูดซับรับโชค ประจำปี 2565 กระเป๋าสตางค์ที่อาจารย์เจนสั่งทำพิเศษด้วยลวดลายที่เป็นรูปเหลี่ยมประกายเพชร ที่จะเปล่งประกายค่ะ ดูดซับรับโชคให้กับคุณ สีของกระเป๋าสตางค์นั้นนะคะ อาจารย์เจนจะจัดให้ตามวันเดือนปีเกิดของเจ้าของที่ใช้ค่ะ เพื่อให้สีเหล่านั้นดึงดูดพลังทางการเงิน ดูดซับดูดโชค ขจัดปัญหาหนี้สินให้กับคุณได้อย่างแท้จริงค่ะ กระเป๋าสตางค์ของอาจารย์เจนจะมาพร้อมกับสหัสธาตุยันทรงพลังที่รวมพลังธาตุทั้ง 7 แห่งจักรวาล เพื่อปรับสมดุลทางการเงิน พร้อมด้วยเงินขวัญถุงที่เหมาะสมกับคุณ ขนาดของกระเป๋าสตางค์เป็นขนาด 13 เซนติเมตรคูณ 9 เซนติเมตร ซึ่งกระเป๋าสตางค์ดูดซับรับโชคนั้น ราคาเพียง 199 บาท ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอค่ะ